สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาแนะนำ Vlog ของน้อง Liuyu จากรายการ Chuang สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และใน Vlog นี้นะคะ ก็เป็น Vlog หลังจากการประกาศผลเดบิวต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดคลิปมานะคะ ก็เป็นตอนที่ประกาศผลของน้อง Liuyu เลยค่ะ เพื่อนๆก็ยกนิ้วให้เลย บอกไม่ต้องสงสัยเลยที่น้อง Liuyu ได้นะคะ เพราะน้องเหมาะสมมากที่จะเป็น center ของวงค่ะ และเรานะคะประทับใจตอนที่ผู้จัดการของน้อง Liuyu นะคะนำพัดของคุณแม่ของน้อง Liuyu มาให้น้องด้วย บอกว่าถึงแม้คุณแม่ของน้อง Liuyu จะไม่ได้มานะคะ แต่เขานะคะก็นำคำอวยพรของคุณแม่ของน้อง Liuyu มาให้ ซึ่งในพัดนะคะก็มีตัวอักษรจีนอยู่ แล้วคือน้องก็แบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อะทุกคน เรามองนะคะ เรารู้เลยว่าน้องคงไม่อยากร้องไห้ แต่พอเห็นพัดก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็พยายามเก็บสีหน้าไว้อะ พยักหน้าหงึกๆ คือแบบน้องนายอยู่ที่ไหนรีบมากอดปลอบน้อง Liuyu ที และหลังจากนั้นนะคะ น้อง Liuyu ก็มาแนะนำตัวว่า ผมคือเด็กฝึกจากรายการ Chuang สองพันยี่สิบเอ็ด Liuyu และก็ต่อด้วยว่า ผมชื่อ Liuyu จากวง INTO one ก็คือเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้น้องคือ Liuyu จากวง INTO one แล้วค่ะ แล้วน้องนะคะก็มาโชว์พัดที่น้องได้มา แล้วก็บอกว่า น้องเคยคิดว่าถ้าวันไหนน้องประสบความสำเร็จในการเป็นบอยแบนด์กรุ๊ป วันนั้นนะคะ น้องคิดว่าน้องจะใส่ชุดอะไรดี น้องก็เลยบอกว่า น้องอยากวาดเครื่องแต่งกายในจินตนาการของน้องลงในพัดค่ะ น้องบอกว่าชุดที่น้องอยากวาดนะคะ จะต้องเป็นสีฟ้า และได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี เอวต้องเรียวๆ กางเกงต้องเอวสูง เพราะจะได้ทำให้ขาน้องยาวขึ้น แล้วก็มีเสื้อคลุมสีแดงด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ น้อง Liuyu ก็เรียกน้อง Linmo มา แล้วก็ให้น้อง Linmo นะคะ วาดรูปน้อง Liuyu ในจินตนาการของน้อง Linmo แล้วน้อง Linmo นะคะ ก็วาดรูปตัว L ค่ะ ซึ่งก็คือตัวนำหน้าชื่อของน้อง Liuyu แล้วจากนั้นนะคะ น้อง Liuyu ก็เรียกน้อง Rikimaru มาวาดอีก น้อง Rikimaru นะคะ ก็วาดรูปน้อง Liuyu ในท่าตอนที่น้อง Liuyu นอนตรงนั้นเลยนะคะ น้อง Liuyu ก็บอกว่า โอ้ my god เหมือนฉันมากๆเลย ส่วนน้อง Santa นะคะ ก็ถูกเรียกมาด้วย น้อง Santa ก็วาดรูปตัวอักษรภาษาจีนที่เป็นชื่อของน้อง Liuyu ค่ะ แล้วก็มีคำว่า into one แล้วก็ตัว C ที่หมายถึง center ผสมอยู่ด้วย และน้อง Santa ก็บอกว่า Liuyu เป็นตำแหน่งกลางของวง INTO one ค่ะ แล้วน้อง Santa นะคะ ก็วาดรูปหน้ากับไหล่ของน้อง Liuyu ไปเติมลงที่ชุดที่น้อง Liuyu วาดเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วย คือเห็นแล้วเอ็นดูไม่ไหวอะทุกคน ส่วนน้อง Liuzhang นะคะ น้อง Liuyu ก็ร้องเพลงเลยว่าวาดอะไรก็ได้ที่นายชอบนะคะ แล้วดูท่านอนรอของน้อง Liuyu เราคิดว่าน้องคงง่วงแล้วแหละ คงอยากไปนอนเต็มแก่แล้วนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ก่อนหน้าวันประกาศผลน้องๆก็ซ้อมกันจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอีก พอตอนประกาศผลเสร็จกลับมาที่พักก็ยังต้องมานั่งถ่าย vlog อีก เหนื่อยแทนเลยเนาะ แล้วรูปที่น้อง Liuzhang วาดนะคะ น้อง Liuzhang ก็วาดน้อง Liuyu ตามนี้เลยค่ะ ขออนุญาตไม่บรรยายแล้วกันเนาะ เห็นแล้วเอ็นดูนะคะ และนี่ก็คือพัดของน้อง Liuyu ที่เพื่อนๆวาดให้ค่ะ เอาจริงๆนะ ตัวหนังสือของน้อง Santa ที่วาดให้ดีที่สุดแล้ว นอกนั้นก็คือรูปวาดของเด็กๆที่ง่วงนอนนะคะ อารมณ์แบบวาดก็วาดง่วงก็ง่วงแค่นี้พอแล้วงี้ เจ้าเด็กสามขวบทั้งหลายนะคะ และก่อนจะจบคลิปนะคะ น้อง Liuyu ก็มาพูดความรู้สึก น้องบอกว่าเมื่อตอนมารายการช่วงครั้งแรกนะคะ น้องถือพัดมาด้วย และในวันสุดท้ายนะคะ น้องก็ยังคงถือพัดอยู่ คือมันมีความหมายสำหรับน้องจริงๆ และ vlog ของน้อง Liuyu ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Liuyu อีกครั้งนะคะ ที่ได้เดบิวต์ในนามสมาชิกของวง INTO one แถมยังเป็น center ของวงอีกน้องเก่งมากๆจริงๆ และป้านะคะก็อยากจะขออวยพรให้หนูมีงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ ใช้ความสามารถที่มีอยู่นำพาวง INTO one ไปสู่ระดับโลก ได้เผยแพร่วัฒนธรรมจีนออกสู่สายตาคนทั้งโลกอย่างที่หนูต้องการ หนูประสบความสำเร็จในรายการมาแล้วครั้งหนึ่ง ป้าเชื่อว่าหนูต้องพาวง INTO one ประสบความสำเร็จไปพร้อมหนู ประสบความสำเร็จในระดับโลกได้อย่างแน่นอน ป้าเป็นกำลังใจให้หนูตรงนี้เสมอ สู้ๆลูก และสำหรับวันนี้นะคะ บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ บีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย